อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุดของนักเรียนทุกคนเลยนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยครับก็ต้องพยายามอ่านหนังสือกันอย่างหนักนะครับเพราะว่าปัจจุบันมีการสอบหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นการสอบ 9 วิชาสามัญ O-Net หรือว่า PAT แล้วก็ GAT นะครับแน่นอนครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาไปพบกับ 10 หนังสือเตรียมสอบ GAT เล่มไหนดีที่สรุปเนื้อหาครอบคลุมพร้อมกับแนวข้อสอบครับที่ติวเข้มโอเคครับผมถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าการสอบ GAT คืออะไร การสอบ GAT หรือ General Aptitude Test คือการทดสอบวิชาความถนัดทั่วไป มีไว้เพื่อวัดศักยภาพในการเรียนในมหาวิทยาลัยให้ประสบความสำเร็จตามหลักของสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.โดยการสอบ GAT นี้จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน การคิดเชิงวิเคราะห์ และการแก้โจทย์ปัญหา หรือเรียกสั้นๆว่า GAT เชื่อมโยง และก็ส่วนที่ 2 ก็คือความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษที่จะทดสอบความสามารถด้านภาษาอังกฤษในทักษะต่างๆ โดยคะแนนสอบ GAT นี้มีไว้เพื่อยื่นผ่านระบบ TCAS สำหรับใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งแต่ละคณะแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีสัดส่วนการใช้คะแนน GAT ที่แตกต่างกันไป เอาละครับสำหรับคลิปนี้เรามาแนะนำ 10 อันดับหนังสือ GAT ที่น่าสนใจในปี 2021 นี้มีเล่มไหนบ้าง ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับเริ่มจากเล่มที่ 10 หนังสือถอดรหัส Error ของรองศาสตราจารย์ดร.สุภวัฒน์ พุกเจริญ ไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้คือเอาชนะข้อสอบส่วน Error ให้อยู่หมัดด้วยหนังสือระดับ bestseller ถ้าถามว่าข้อสอบส่วนไหนยากที่สุดในข้อสอบ GAT ภาษาอังกฤษมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ต้องตอบว่า part Error แน่นอนครับเพราะว่าเป็น part ที่ต้องใช้ทักษะต่างๆมากมายตั้งแต่การคิดวิเคราะห์ไปจนถึงความสามารถทางไวยากรณ์ของภาษา แต่ใครที่ไม่แม่นก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะหนังสือระดับ bestseller เล่มนี้เต็มไปด้วยเคล็ดลับและเทคนิคต่างๆในการทำข้อสอบ และยังรวมแนวข้อสอบไว้มากกว่า 300 ข้อพร้อมเฉลยอย่างละเอียดเลยครับเพื่อให้คุณสามารถฝึกฝนและก็มั่นใจก่อนไปเจอข้อสอบจริงนะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 149 บาทต่อมาเล่มที่ 9 หนังสือ GAT คิดวิเคราะห์เชื่อมโยงของสุรเชษฐ์พิชิตพงษ์เผ่าหรือพี่ยู หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่การันตีคุณภาพด้วยยอดพิมพ์มากถึง 17 ครั้งและยอดจำหน่ายกว่า 100,000 เล่มครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เป็นยอดนิยมขนาดนี้ก็เพราะด้านในเต็มไปด้วยเคล็ดลับในการทำข้อสอบแนวข้อสอบที่มากถึง 60 บทความ แล้วเฉลยที่ทำออกมาอย่างละเอียดเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจได้ง่ายที่สุด นอกจากนี้ภายในยังสอนเทคนิคลับตารางวิเคราะห์ปัญหาฉบับวินิจฉัยทุกจุดในแบบฉบับของผู้เขียนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดตำราพิชิต GAT เชื่อมโยงเลยครับ แล้วหนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 209 บาท เล่มที่ 8 หนังสืออภิมหาคัมภีร์ GAT เชื่อมโยงแบบยากมาก ของดิษฐรโรจน์ภัทรกิจหรือติวเตอร์แจ็ค เล่มนี้ต้องบอกเลยครับว่าต้องทบทวนจนกว่าจะมั่นใจด้วยโจทย์ฉบับที่ยากมากจำนวน 70 บทความสำหรับหลายๆคนที่ทำโจทย์และข้อสอบเก่าซ้ำไปซ้ำมา แต่ก็ยังไม่มั่นใจสักทีเราขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้เลยครับ เพราะหนังสือเล่มนี้ได้รวมโจทย์ GAT เชื่อมโยงมาให้ลองทำถึง 70 ข้อ และที่สำคัญยังเป็นโจทย์ฉบับยากมาก เพื่อเพิ่มพูนทักษะของเราให้มากกว่าเดิม นอกจากนั้น หนังสือเล่มนี้ยังไม่ได้มีแค่โจทย์อย่างเดียว แต่ยังรวมหลักทฤษฎี เคล็ดลับและประสบการณ์ต่างๆ ในห้องสอบแทรกไว้อีกด้วย จึงเป็นหนังสือเตรียมสอบที่เหมาะที่สุดสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในการสอบ GAT เชื่อมโยงครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 247 บาท เล่มที่ 7 หนังสือพิชิต GAT Eng เข้าใจง่ายสอบได้เต็มร้อย ของสุภานีตาเที่ยงหรือครูเอิง โดยหนังสือเล่มนี้จะทำให้การทำข้อสอบนั้นเป็นเรื่องง่ายด้วยวิธีการสรุปเป็น mind map ถ้าเป็นคนที่ต้องการเทคนิคดีๆสำหรับการทำข้อสอบ GAT ภาษาอังกฤษ หนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ครับ เพราะว่านอกจากแนวข้อสอบพร้อมเฉลยอย่างละเอียดที่สอดแทรกมาไว้ในหนังสือแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังมีจุดเด่นอยู่ที่การใส่เคล็ดลับเทคนิคต่างๆ ในการทำข้อสอบมาให้อย่างเต็มอิ่ม ไม่ว่าจะเป็นการสรุปเนื้อหาออกเป็น mind mapping เทคนิคในการตีโจทย์ให้แตกและเคล็ดลับในการตัด choice ข้อสอบ เรียกได้ว่าหากมีหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวก็มั่นใจในทุกสนามสอบแล้วครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 288 บาท เล่มที่ 6 คัมภีร์ GAT เชื่อมโยงแนวข้อสอบพิชิตทุกสนามสอบของสรันพัฒน์ตันทธัญพัฒน์แล้วก็คณาจารย์ โดยหนังสือเล่มนี้จะแบ่งข้อสอบออกเป็น 3 ระดับเพื่อให้เข้ากับความสามารถของผู้เรียนสำหรับบางคนที่ทำยังไงก็ไม่เข้าใจ GAT เชื่อมโยงและอ่านหนังสือไปกี่เล่มก็ยังไม่เข้าใจ หนังสือเล่มนี้อาจจะช่วยคุณได้ครับ เพราะจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้คือจะแบ่งระดับความยากของบทความเป็น 3 ระดับได้แก่ง่าย ปานกลาง ไปจนถึงยากเพื่อให้ผู้เรียนค่อยๆ สามารถฝึกฝนและปูพื้นฐานจนกว่าจะชำนาญ และนอกจากนี้ในหนังสือยังสอดแทรกไปด้วยเคล็ดลับ แนวการทำข้อสอบแล้วยังสอนวิธีการเขียนแผนภาพให้เข้าใจง่าย ไว้ด้านในเล่มอีกด้วย จึงเป็นหนังสือเตรียมสอบ GAT เชื่อมโยงดีๆ ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปูพื้นฐานให้แน่นครับ โดยหนังสือเล่มนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 225 บาท เล่มที่ 5 หนังสือแนวข้อสอบติวเข้ม GAT Eng ของกนกเนตรวรวงศ์แล้วก็หทัยชนกเงินดี เป็นหนังสือที่รวมแนวข้อสอบติวเข้ม 10 ชุดพร้อมเฉลยฝึกฝนทั้ง 4 ทักษะสำหรับนักเรียนเตรียมสอบแล้วการทำแบบฝึกหัดคือการทบทวนที่ดีที่สุด และสำหรับคนที่ต้องการที่จะทบทวนความรู้ด้านภาษาอังกฤษของตัวเองไปก่อนสอบจริง เราขอแนะนำเล่มนี้เลยครับ เพราะเป็นหนังสือที่รวมแนวข้อสอบติวเข้มฉบับใหม่ล่าสุดมาให้ถึง 10 ชุดด้วยกัน ครอบคลุมทักษะถึง 4 ด้านที่ใช้ออกในข้อสอบจริง พร้อมกับเฉลยอย่างละเอียดในเล่ม เรียกได้ว่าครบทุกอย่างและจบในเล่มเดียว ถือเป็นหนังสือรวมโจทย์ที่อยากแนะนำอีกเล่มหนึ่งครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 252 บาท เล่มที่ 4 หนังสือพิชิตข้อสอบ GAT เชื่อมโยง บวกอังกฤษของพรณัฐนภัสกรสกล แล้วก็ศักดิทัศน์ฉนามหัฒนาสำหรับใครที่ไม่ถนัดอ่านหนังสือหลายเล่ม แต่อยากได้หนังสือที่มีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง GAT เชื่อมโยง แล้วก็ GAT ภาษาอังกฤษ รับรองว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมข้อสอบและโจทย์ของ GAT เชื่อมโยง และ GAT ภาษาอังกฤษเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมรวมถึงสอดแทรกเคล็ดลับและข้อระวังในการทำข้อสอบเอาไว้ด้วย ซึ่งหากเราได้อ่านและก็ฝึกฝนทำข้อสอบด้วยแบบฝึกหัดฉบับใหม่ล่าสุดในหนังสือเล่มนี้แล้ว รับรองว่ามหาวิทยาลัยในฝันจะไม่ไกลเกินเอื้อมครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 270 บาท เล่มที่ 3 หนังสือพิชิต 150 คะแนนเต็ม GAT ภาษาไทยของณภัทรรอดเหตุภัย หรืออาจารย์คลุย หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่นักเรียนเตรียมสอบที่ใครหลายๆ คนแนะนำกันแบบปากต่อปากว่ายังไงก็ไม่ควรพลาดครับ เพราะแบบฝึกหัด 52 บทความนี้เป็นบทความที่ใกล้เคียงข้อสอบจริงมากที่สุด อีกทั้งนอกจากโจทย์แล้วหนังสือเล่มนี้ยังอัดแน่นด้วยหลักการทำข้อสอบเทคนิคช่วยจำและเทคนิคจับผิดข้อสอบที่ชอบนำมาใช้หลอกคนสอบ และยังมีเฉลยที่ละเอียดสุดๆเรียกได้ว่าเป็นหนังสือเตรียมสอบอีกเล่มที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ โดยหนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 195 บาท เล่มที่ 2 แนวข้อสอบ GAT ภาษาอังกฤษของรองศาสตราจารย์ดร.สุภวัฒน์พุกเจริญ ถ้าพูดถึงหนังสือเล่มนี้มั่นใจว่าหลายๆ คนต้องร้องอ๋อแน่นอนครับ เพราะหนังสือเตรียมสอบ GAT ภาษาอังกฤษเล่มนี้เป็นเล่มที่ขายดี และได้รับความนิยมอย่างล้นหลามมาโดยตลอด ซึ่งภายในหนังสือจะประกอบไปด้วยข้อสอบ 10 ชุดที่ออกแบบมาให้คล้ายกับข้อสอบจริงมากที่สุด พร้อมกับเฉลยภาษาไทยที่อธิบายทุกข้อ และคลายข้อสงสัยต่างๆ อย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีสุดยอดคำศัพท์ 300 คำที่มักออกสอบแทรกเข้ามาอีกด้วย บอกได้เลยว่าแม้จะเป็นหนังสือที่ตีพิมพ์มานานแล้ว แต่อมตะเหนือกาลเวลาเลยครับ โดยหนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 195 บาท แล้วก็เล่มที่ 1 หนังสือดูโอ GAT ไทยอังกฤษของอาจารย์คลุยแล้วก็อาจารย์ทวีจูเนียร์ถ้าอยากซื้อหนังสือเตรียมสอบ GAT เล่มเดียวและไม่ต้องซื้อหนังสือเล่มอื่นอีก หนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณครับ เพราะหนังสือเล่มนี้จะอัดแน่นไปด้วยหลักการทำข้อสอบเคล็ดลับเทคนิคช่วยจำและแนวข้อสอบจริงของข้อสอบ GAT เชื่อมโยงและ GAT ภาษาอังกฤษพร้อมกับเฉลยอย่างละเอียดในทุกข้อ นอกจากนี้หนังสือยังช่วยเสริมความมั่นใจให้กับผู้สอบด้วยการรวบรวมคำถามที่ใช้ในการสอบสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัย และตัวอย่างคำตอบแถมให้มาอีกด้วย เรียกได้ว่าเล่มเดียวจบตั้งแต่เตรียมตัวสอบจนสอบผ่านได้เลยครับ โดยหนังสือเล่มนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 315 บาทครับผมอย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเตรียมตัวสอบนั้นนะครับ ไม่ใช่การเลือกซื้อหนังสือแต่อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการหมั่นขยันอ่านทบทวนทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองเนี่ยฝึกฝนพัฒนาความรู้ของตนเองโดยตลอดนะครับ แม้ข้อสอบจะยากแค่ไหนนะครับ แต่ก็มั่นใจได้เลยครับว่าเราสามารถจะต้องทำข้อสอบนั้นได้แน่ๆครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ